สวัสดีค่ะ พบกับช่องหอมหวนชวนแซ่บนะคะมื้อนี้สิพามาตำซั่วข้าวปุ้นค่ะ ใส่สะตอตำซั่วข้าวปุ้นใส่สะตอ กินกับผักพาย กินกับแคบหมู แล้วก็ผักขาค่ะ <laughs> มีแต่ผักปากเหม็น <laughs> สะตอ ผักชะอมค่ะ มะม่วนใส่นำกันเลยบัดนี้ ชะอมก็อยากกินแบบหวดอยู่ค่ะ แต่ว่ามันสิบาดปาก มาเด้อค่ะเดี๋ยวยังกินแลงเนาะมื้อนี้ ผักพายก็งามงาม ซั่วข้าวปุ้นก็ใส่บักกอกคือเก่าค่ะ บักกอกดิบ สะตอ
เอาละทาย เร็ว ครับ อุ้ยเหม็น แล้วว่าโลกเยอะเถอะ เดี๋ยวเปี้ยเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปี้ยเลย
แคบหมูค่ะ
เอานี่มา อืม
ครับ
เอานี่มา
เอาอีกไหมลูก
เอาครับ
อืม
เอาครับ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ มันร่วงก็เอาใหม่ ปุ่มไส้ค่ะผักขา
ไม่เอาอ่ะ
อันนี้เนาะค่ะ หรือว่าเรื่องกดติดตามใน
เอาเฉยเฉย
YouTube
เอาหนมไปเก็บ กินทั้งแคบหมูกินทั้งหนมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปี้ย
ก็เพิ่งจะฮู้มื้อนี้ล่ะค่ะ ว่า การจะกดติดตามในช่อง YouTube นี่ค่ะถ้าเราเฮ็ดผ่าน Facebook มันจะกดบ่ได้ มันจะให้เขาไปลงชื่อใช้อิหยังต่างๆนานาค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากกดติดตามนะคะ ช่องหอมหวนชวนแซ่บอยู่ในช่อง YouTube อะค่ะ ให้ไปพิมพ์ใน YouTube เลย แล้วก็พิมพ์คำว่าหอมหวนชวนแซ่บค่ะ เดี๋ยวคลิปที่เฮ็ดต่างๆ ที่เฮ็ดที่ผ่านมาค่ะ มันจะเด้งขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปกดติดตามตัวแดงๆอะค่ะ ถ้าโทรศัพท์ผู้ใดเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ มันก็จะเป็น Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าผู้ใดเป็นเวอร์ชันภาษาไทยก็จะเป็นคำว่าติดตามตัวแดงๆนะคะ ฝากกดติดตามจิ้มมันลงไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนเบิ่งค่ะ คลิปใดมัก คลิปใดบ่มักก็ว่ากันไป คลิปใดมักก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้นำแน่ คลิปใดบ่มักก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าค่ะ <laughs> ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ
เฮ้ย
อืม อืม สิซดน้ำเด้อค่ะบัดนี้ อืม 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 นี่ค่ะ สตอ
เดี๋ยวเอาลูกเลยเก็บให้ป้าเลยลูกจานป้า
สตออ่อนๆค่ะ ใส่มือเดี๋ยวสิบ่ทันเวลาค่ะพี่น้อง
อันนี้ไปเอาของป้าไปเก็บเลยแก้วด้วยเดี๋ยวลูกแก้วด้วยนี่นี่นี่
มาละ
เอา แล้วลูกเป็นลูกไง แล้วลูกเป็นลูกแล้วเป็นลูก
เหมือนป๊าใช้หนูเป็นคนรับใช้เลยอะ
อืม เม็ดสตอค่ะ อืม แซ่บคักจ้ะ นี่ค่ะ สะตอ กินลงไป กินแล้วก็ คุณนอนน้ำกับ รับเอาค่ะ
ใช่ของกระเทียมสั่ง
หืม
เอาส่ง
มาเด้อค่ะมันข้าวแลงนำกัน บ่แม่นข้าวดอกกินแต่ตำบักหุ่งมื้อใดมา ผักขากับน้ำหลายหลาย ซดน้ำค่ะ อืม เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เบิ่งสีรส
อ้าวไม่มีใครดูอ่ะเนี่ยปิดนะครับ
อาดู
ใครให้กิน ฮะ เร็ว
อืมดีว่ะ
ต้องเปียะแล้วละมั้งนี่ ฮะ เปียะได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ไม่ได้ทั้งหมดนี้สิ
ผมค่ะ ผมมักป่วนเปลี่ยน
ต้นนี้เลยเหรอมะ
อืม
อะไรคะ
ผู้ใดติดตามคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube อย่าไปกดติดตามอัน <laughs> บ่ต้องเข้าเข้า YouTube ในทางเฟซเด้อค่ะ มันสิกดบ่ได้
ทำไร เฮ้ย เปิดกล้องหน่อย
ให้ไปเข้าในช่อง YouTube หอมหวนชวนแซ่บเลยค่ะ
เปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อย
ให้เข้าทางตรงเลย บ่ต้องเข้าผ่าน Facebook
ฮะ อะไร เออเออเออ ทำอะไรอยู่
กินกะสิมูมมามแหน่จักหน่อยเด้อค่ะอย่าถือสากันเด้อเฮ็ดให้มันทันเวลา
เอาวันนี้พ่อวัดก่อน
เนี่ยแป๊บเดียวก็สิบนาทีแล้ว
<laughs> นี่พ่อวัดถามว่าไอ้น้ำเป็นไงบ้างลูก
อ่า ไม่สนุกครับ
เอาคุยกับพ่อวัดดีๆคุยกับพ่อวัดดีๆบอกไม่สนุก ไม่ไหวทีมทีมชาติหาน้ำหนักสัน กินเบียร์เพิ่งจะหมด กินเบียร์เพิ่งจะหมด ไหนมีเบียร์เปล่า มีเบียร์เปล่าอ๋อเฮ้ยมีเบียร์ด้วย เออ ไอ้กูก็ตกแต่หา หยุดแล้ว ไอ้กูตกหยุดแล้ว เออเหรอ ไปดูบ้านไอ้เติร์กหน่อย เออว่าไอ้ประตู ผมว่าประตูมันหลุดอ่ะ เออเดี๋ยวจะไปแจ้งโครงการไปแล้ว แล้ว แล้วลูกสาวไปไหนหมดอ่ะ อะไร อ๋อมึงนั่งอยู่คนเดียว เนี่ย
ฟิวครับ
โอเคโอเค
ฟิว
ครับ
มานี่นะลูก
โอเคโอเคเดี๋ยวนี้ เออโอเคโอเค
ทำไม
แค่นี้แค่นี้
อืม มันไม่ลืมเอาน้ำขอน้ำหน่อยแล้วพี่
เป็ดเหรอ อ่ะ น้ำเย็น
ว่ามันโดดโดด
จัง ลืมเอาน้ำมาไว้ทั้งขังค่ะใส่ลูก ใส่ลูกออกซื้อ
กูเข้าหัวกูเข้าหัวกูยิงไม่โดนตีกำแพงเฉย เฮ้ย
ใส่ลูกไส้ออกซื้อค่ะมันเป็นใส่ผัวได้ใส่ลูกไส้
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
อืม
มันไม่ตาย ถือว่าโอเคนะปืนที่ reload เร็วข้อดีคือปืน reload เร็วนี่แหละ
เลอะเทอะค่ะมัน จักมือจักหนัง เปื้อนไปหมด อืม สิบสามนาทีแล้วค่ะ ผมกับปิวพัดลมเปิดอยู่ข้างหลัง ปิวไม่สัดปาก ชะอมก็ยังซ้ำนี่ค่ะ
ระเบิดอีกแล้วพี่ นี่โกงไปดิโกงได้ก็โกงไปดิลูกน้องไอ้เป๋าอ่ะไม่ชอบเลยว่ะ
ตอนประกอบ
คนในสภาก็คือ ถือว่ากูรู้ตัวจริงแล้วก่อนนะถ้าจะรู้ว่าปลอม ต้องรู้ไงว่าตัวจริงตัวปลอม
สดน้ำค่ะ
ไม่ค่อยได้ติดตาม
สดน้ำสตอ ก็เปลือกเปลือกประกอบ
เพราะว่า
อืม อืม
อันนี้สตอก็สามสิบ
อืม สตอ
ถ้าถามว่าคุณอายุแปดสิบก็ไม่รู้จะปลอม
สดน้ำค่ะ
เอาไม่หัวอะไรโง่
อืม แซ่บคักจ้ะ
เก่ง เก่ง เร็วโหลดตัวเดียวเนี่ยไอ้ไอ้มือระเบิดเนี่ยมันตัวเดียวเลยครับกูเสียหลักหมดเลย ไอ้สี่ตัวนี้ระเบิดนี่กูเสียหลักหมดเลยครับเซ เจ็ดเก้าทับเซครับเจอระเบิด โอ้โหเจอระเบิด เจอระเบิด ที่มันสี่ที่บอกว่าไม่เจอระเบิด น่าจะเป็นตัวจริงนะแต่ตัวปลอมไม่ไม่รู้ว่าใคร อาจจะเป็นตัวจริงก็ได้แต่เปลี่ยนชื่อมาเปล่าวะ เนี่ยกูกูส่งส่งให้น้องอ่านส่งส่งส่งให้น้องน้องฟังถามว่ารู้จัก
สดน้ำ
คิดว่าคุณบิวมากเหรอวะ
มึงไม่ต้องลากมึงไม่ต้องวะลากคอหลวงพ่อรวย
ไอ้ยพ่อคุณเป็นงูเหรอครับพี่มองงี้
แตงลูกค่ะ อืม
โอเคครับบ้านไม่โดนท่วม
แคบหมูกรอบดีดี
โหลหนึ่งสองห้าเจ็ดสามหนึ่งถ้าเจอห้องไหนเตะมันอ้าวเยี่ยมเยี่ยมจึงก็บอกแล้ว
ไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube นะคะบ่ต้องผ่าน Facebook เนาะ ถ้าเขาผ่าน Facebook แล้วมันจะ
มาเลิกแล้วเหรอ
จะไปติดตามบ่ได้ ค่ะ เพราะว่ามันต้องจะให้ลงข้อมูลหลายๆอย่าง ถ้าผู้ใดจะติดตามนะคะ รบกวนให้ไปที่ช่อง YouTube โดยตรงค่ะ แล้วก็พิมพ์ว่าหอมหวนชวนแซ่บ เนาะ พอเข้าไปแล้วมันก็จะเห็นคลิปค่ะ เห็นคลิปที่เฮ็ด เฮ็ดมาหลายๆคลิปมันแหละ ก็ไปเลือกเบิ่งเอา เนาะ คลิปใด มักก็กดจังกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าคลิปใดบ่มักก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์คือเก่าค่ะ ค่ะ ขอฝากด้วยเด้อค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ
เอามายังกินไม่หมดเลยนี่